ความรวยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แน่นอนว่าคุณอาจจะเคยเห็นว่าใครบางคนอาจจะเปลี่ยนสถานะจากคนจนกลายเป็นคนรวยได้ ภายในระยะเวลาเพียงชั่วข้ามคืน จากการที่เขาโชคดี อาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ หรือได้รับมรดกหรือบุญหล่นทับยังไงก็แล้วแต่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความรวยไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกค่ะ หากคุณคิดว่าคนเหล่านั้นโชคดี คุณลองสังเกตชีวิตเขาหลังจากนั้น ระยะเวลาอาจจะผ่านไปสัก 2 ปี 3 ปีถึง 5 ปี เงินที่พวกเขาได้มาด้วยความบังเอิญนั้น ในที่สุดก็จะค่อยๆหมดไป เนื่องจากว่าเขาไม่ได้รู้วิธีในการบริหารจัดการเงินทำให้เงินที่ได้มาจากความบังเอิญหรือจากโชคชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะเรียก มันจะไม่สามารถอยู่กับเขาได้นานค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากเริ่มต้นความรวย หรือว่าคุณอยากรวย ต้องเริ่มที่จะต้องสร้างรายได้ สร้างอาชีพทำมาหากิน หรือออกแรงออกไอเดียใช้สมองใช้ศักยภาพของคุณ รวมถึงรู้ในวิธีบริหารจัดการเงินด้วย คุณถึงจะเป็นคนรวยอย่างยั่งยืนค่ะ การที่คนเราทำงานสุจริตด้วยความขยันหมั่นเพียร มุ่งมั่น รับผิดชอบ ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ มีวินัย เป็นการพยายามสร้างความเชี่ยวชาญความชำนาญในงานที่เราทำ จะทำให้เราเป็นคนที่สามารถที่จะรวยได้ด้วยศักยภาพของตัวเอง และมันจะเกิดความภาคภูมิใจนั่นเองค่ะ ทีนี้ลองมาดูนะคะว่า แล้วเราจะสามารถเป็นคนรวยที่ไม่ได้มาจากความบังเอิญได้ยังไง เมื่อเราได้เงินมาจากการทำงาน ต้องรู้จักใช้จ่ายให้เหมาะสมกับฐานะค่ะ ไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินตัว แต่ก็ไม่ตระหนี่จนเกินไป คุณจะต้องใช้เงินให้พอเหมาะพอควรตามอย่างน้อยๆ ก็ควรที่จะพยายามวางแผนการใช้เงิน มีบัญชีรายรับรายจ่าย จะได้รู้ที่มาที่ไปของเงินนะคะ หลังจากนั้นคุณอาจจะปล่อยให้เงินทำงานอีกแรง นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีพอกินพอเก็บพอใช้ คุณอาจจะนำเงินที่คุณได้จากการทำงานหลังจากหักค่าใช้จ่ายที่จำเป็น อาจจะนำไปลงทุนเพื่อให้เงินคุณเพิ่มพูนงอกเงยขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องรู้จักบริหารความเสี่ยง อย่าลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่มีความรู้เป็นอันขาด เพราะนั่นนอกจากเงินจะไม่อยู่กับคุณแล้ว มันยังจะทำให้เกิดความหายนะตามมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการทำประกันสุขภาพ การทำประกันชีวิต การนำเงินไปลงทุนในเรื่องของหุ้น ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องมีความรู้ให้ดีในเรื่องเหล่านั้นนะคะ เพราะถ้าเราไม่รู้ก็ต้องศึกษาให้มีความรู้มากพอ สอบถามจากผู้เชี่ยวชาญ และทำให้เงินของคุณงอกเงยให้ได้ค่ะ และข้อต่อไปบางครั้งความรวยก็อาจจะต้องอาศัยผู้นำทาง หมายความว่าเราจะต้องปรึกษาผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเงินโดยเฉพาะ เราต้องทำความเข้าใจทำความรู้จักเงินให้เพียงพอ เพื่อจะได้รับคำปรึกษาด้านการเงินที่เหมาะสม แน่นอนเวลาเรามีเงินมาเราจะต้องมีการจ่ายในเรื่องของภาษีใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราหลีกเลี่ยงที่จะเสียภาษีหรือทำผิดกฎหมาย เราอาจจะต้องโดนภาษีย้อนหลัง หรือจะต้องจ่ายที่มันมากกว่าเดิม ดังนั้นบริหารจัดการเงินที่ถูกต้องก็ต้องมีการวางแผนจ่ายภาษีที่ถูกต้องด้วยเช่นเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน เขาต้องเป็นคนดีด้วยนะคะ เขาถึงจะแนะนำให้คุณทำในแนวทางที่ดีแนวทางที่ถูกต้อง ดังนั้นผู้คนรอบตัวกัลยาณมิตร เพื่อนของคุณหรือใครต่อใครที่อยู่รอบตัวคุณ มีความสำคัญกับคุณอย่างมาก ที่จะทำให้เงินของคุณงอกเงย หรือทำให้เงินของคุณหมดไป เพราะถ้าคุณคบเพื่อนที่จะชวนคุณไปเที่ยวสำมะเลเทเมา เล่นการพนัน เสียการเสียงาน มันจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองไปด้วย เห็นไหมล่ะคะว่าจริงๆแล้ว ความรวยไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความตั้งใจของคุณ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนร่ำรวย คนประสบความสำเร็จ ต้องเริ่มที่จะสร้างฐานะ สร้างรายได้ สร้างศักยภาพ ทำให้ตัวเองมีความรู้ความสามารถ และนำความรู้ความสามารถนั้นไปหาเงิน ยิ่งมีเงินหลายๆช่องทาง ยิ่งจะทำให้คุณร่ำรวยเร็วขึ้น ยิ่งคุณมีความรู้เท่าไหร่ คุณก็จะบริหารจัดการเงินของคุณได้ดีขึ้น เงินของคุณก็จะยิ่งงอกเงยขึ้นนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ